เอ้ยกลับมาอย่างไวตีโค้งอย่างอ้อม เข้ามาเลยจ้าเกียนหิ้วจ้า ฉันนอนรอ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 เธอจนจะหลับแล้วนะจ๊ะ
หลบฝน
ฝนอ่ะ
<laughs> หลบฝน ไอ้แม่ก้นเปียกเลยเนี่ย
ดูตรงข่อยนอนท่า เห็นไหม
หลบฝน
เอาดีๆ
เอาฝนตกกุสุมานฝนตก
นั่นข่อยว่าแล้ว ทางนี้หึมห้ำหึมห้ำหึมห้ำร้อนอบอ้าวว่าสั้น
ก็ตกหนักเลย
เหรอ
เออ
โอ้โหอยู่กันแค่นี้เองนะสามกิโลสี่กิโล
ก็ อ่ามีพ่อน้องอะน้องเพื่อนกัปตันอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาบอกว่าตกอยู่ช่วงประมาณโรงเรียนโรงเรียนกุสุมานเนี่ยโรงเรียนอักษนาเนี่ย
<laughs>
ตรงนี้แล้วก็ไปจนถึง
เออ
เขาก็ขี่รถไปซื้อน้ำมันไปมันไปตกอยู่ตรงช่วงร้านขายเอ่อหมูน้องเจน
อืม
ตรงนั้นหนึ่ง
ในตัวอำเภอเนาะฝนตกเนาะบ้านเราไม่ตกเนาะ
อ่า ใช่
อายาหรือว่ามันไล่มาจากทางโน้นหรือเปล่าวะ
โอ้
อ่า เดี๋ยวนะ แปลกแต่จริง
มันตกเป็นหย่อมๆ
ทีนี้ก็
แต่ก็ แต่ก็เดี๋ยวก็คงถึงเราแหละเพราะว่าตอนเนี้ยมืดแล้ว มามืดแล้วค่ะ
ถึงเราแล้วเดี๋ยวก็เลยเราไปอีกไปทางไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวแล้วคัตเตอร์ไปไหนนี่หาคัตเตอร์
เอามีดมาเลย ก็นี่ไงมีดปอกม่วงเนี่ย
ประเทศไทยใจร้ายตกไม่ทั่วฟ้า จะจะเชื่อไหม ตั้งแต่จะไปอ่ะ ก็ยังไม่ได้ขายจักบาทเลย มันเป็นอย่างนี้ทุกวันหรือยังไงนี่หรือว่ามันเป็นเพราะค่อยเข้าร้านหรือยังไงนี่
อะไรอ่ะเขาอยู่เขายังว่าได้ขายอยู่เด้
เหรอ
เออ สักคนสองคนก็ยังดีอ่ะ
อืม ไม่สัก คนเลย ไปไหนกันหมดนี่
อะไร
โอ้ย
ไม่รู้ขนาดเขาไปทำงานเขาก็ยังแวะมาหานะ
แสดงว่าค่อยไม่เหมาะกับการอยู่ร้านเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ตัวเรียกแขกนะ จริงนะกูกับเจ้าขายของทั้งวันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยโอ้โห
อืม
ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีงานทำด้วยนี่อยู่ยากเลยอยู่ไม่ได้เลยค่อยนี่ รายได้ไม่มีเลยบ้านเลย
ตายแล้วไม่มีลูกค้ามาหา
เออ จริงนะโอ้โห นั่งหลับแลไม่หลับแลอยู่นั่นแหละ ย้ายมุมหน่อย นั่งจะหลับแลไม่หลับแล แถมเธอมาบอกว่าทางโน้นฝนตกอีก ตกอะไร ทางนี้ร้อนยังจะตับจะแลบ แต่เดี๋ยวนี้จริงนะมันเป็นแบบนี้นะบางทีเข้าไปตรงโน้นตกตรงนี้ไม่ตก อากาศอากาศสุดขั้ว เปลี่ยนแปลง
พ่อ พ่อน้องพ่อเพื่อนไอ้ตาน่ะเขาก็ยังงงเหมือนกัน เขามา
เขาขี่รถมาจากทางนี้ไปใช่ไหม
ใช่เขายังเห็นถนนเปียกชุ่มฉ่ำก็เลยว่าเอ้า
เออ
ทางนี้ฝนตกเหรอบอกงี้
เออเออ
บอกใช่พวกเนี้ยตกหนักเลยหนูก็บอกอย่างเงี้ยเพราะเราอยู่ติดฝนพอดี <laughs> เขาก็บอกฮะเออเหมือนกันฮะ
งงใช่ไหม
เออทำไมทางบ้านเราไม่เห็นตกเลยเขาบอก อ้าว
มันไม่ทั่วฟ้า
เออ
ก็กบร้องเลย กบร้องแล้วกบร้อง
แต่ว่าเห็นมดดำขนไข่หามนี้ เดี๋ยวก็ตกเลยทางเราเนี่ยมืดตื้อๆแล้ว
ตกที แล้วเป็นไงเอกสารการ
เอาอยู่ใต้เบาะเปียกหรือยังเปล่าไม่รู้อ่ะ
โอเค อืม สักคลิปหนึ่งเย็นๆก็จะพาลูกๆเข้าตัวเมือง ก็มาดีวะ
อืม
หมายถึงฝนแล้วนะ แค่นี้ น้ำ ถ่ายเอกสารก็ว่าอยู่นานอีกชั่วโมงกว่านู่นนะจะไปนะ ไปหลายที่ใช่ไหม
ใช่ไปหลายที่
ซื้อน้ำมันเติมน้ำมันเอ้ยซื้อน้ำมันไปถ่ายเอกสาร
อ่า
ซื้อของ
น่ะเห็นไหม
คุณจะมาอะไรจริงด้วยเหรอ
พอแปะพอแปะแล้ว
ไม่ใช่สังกะสีดีด เออ คนที่ไหนล่ะไม่มีหรอก
ใช่นะ
มาเนี่ยกินน้ำทาง กินตามทาง คนมาจากโคก
อืม
บอกกันนะ แฟนเพจ
กรอกน้ำมันก่อน <coughs> เอารถออกให้
มีดไปไหนแล้วมีด
ทางนี้ด้วย รถข่อย รถเจ้ามันก็สตาร์ทติดนะปุ้ย
แล้วมันเป็นอะไร
แบตมันในนั่น ที่คอยบอกว่าเจ้าเปิดสวิตช์มันไว้แล้วแบตมันไม่ไม่นี่อะ เพิ่งคอยสีสตาร์ทให้เบิ่ง ก็เจ้าตอนเจ้าเปิดคอยบอกว่าคอยเห็นเจ้าเปิดสวิตช์ไว้ตั้งตั้งนาน
ก็ตอนเปิดนั้นแล้วเขาก็กลับมาปิดแล้วเด
เออมันนานนะแบตมันไม่ค่อยดีแล้วเปิดสวิตช์ไว้มันก็สตาร์ทไม่ติดเลย
นี่
เธอรู้แล้วคราวหน้าก็จะเปิดคาไว้สวิตช์นะ ตากน้ำแข็งมามาถึงแล้วก็ จะรอ ฝนมาหรือไม่มา เจ้าจะเข้าไป ข้างในหมู่บ้านอีกใช่ไหมนี่ เออไปทำเรื่องให้มันเรียบร้อยซะ
เอ้ยยังต้องโทรถามเขาก่อนว่าเขาอยู่ไหม
อืมอืม
อืม
เรื่องไอเอกสารเนาะเงินกู้ของพี่ตะวัน
อืม
เสร็จแล้วเหรอจัดของนะ
เสร็จแล้ว
โอเคเอาไว้กรอกน้ำมัน เปิดขวดให้แล้วเดี๋ยวค่อยกรอกให้ โอเค อยากให้เธอมีส่วนร่วมนี่
เออ
เจ้าได้ซื้อถุงใส่น้ำแข็งมันอยู่บ่
ซื้อมา
บ่
ซื้อมาไว้แล้ว
เปิดไว้เปิดไว้ จะไปเลยเดี๋ยวค่อยกรอกให้ ค่อยเทให้มันเต็มทีเดียวทีเดียวแล้วเดี๋ยวเจ้าค่อย เอาเป็นอะไรนะ แบบ ให้มันเท่ากันนะเจ้าจับไปให้มันเข้ากันมันจะได้เร็วๆจะได้กรอกแบบเร็วๆอ่ะ เอาให้มันมีช่องอากาศนะ
อืม
ถ้าแบบนั้นมันจะดังบลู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 เลยนะ
อืม
กะเอาอ่ะใส่อีกอันนึง
พอละ
แล้วเดี๋ยวเจ้าค่อยค่อยมานั่งดูว่ามันเท่ากันหรือเปล่าเทจากส่วนที่เหลือให้มันเท่ากันเห็นไหมเห็นไหม
เออ เดี๋ยวดิ
เห็นไหม
ให้ให้ปล่อยให้ช่องว่างแล้วนะ
มันจะบลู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 เวลามันจะดันดันขึ้นมา
พอ
ใช่ไหม
ใช่ไหมที่ปล่อยให้มีช่องว่างไปจะได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้มันแรงเกินนะ
เออเห็นไหม
น้ำมันหก เต็มมือเลย ทีนี้เธอก็วิ่ง
ไปไป
เจ้าก็เอาลงไปแย่ไปอีก แค่แบบเอียงเออ
พอ
เจ้าเล่นยกขึ้นมาแบบจะจะจะสุดรูมันมันก็เด้งคืนดิ
เห็นไหม อย่าแรง พอ อย่าแรง อ๋อ
เอาไว้ทำให้มันเท่ากันทีนี้ <coughs> มันจะได้เร็วๆ ฮะ ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะฮะ คุณปุ้ยก็ บอกว่าฝนตกอย่างแรงนะ แต่ว่ามาทางนี้ผมนอนหลับอยู่เนี่ยจะเป็นชั่วโมงแล้ว ไม่ได้ขายของสักบาท แถมฝนก็ไม่ตก ร้อนอยู่นี่ <sighs> ชีวิต ทำไมเราถึงได้เป็นแบบนี้ น่าเศร้าจังเลย
อืม
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะ คลิปนี้ครับ